หากเราเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาโปรแกรมที่ช่วยในการจับหน้าจอคอมพิวเตอร์มาทำสื่อการสอนแบบเจ๋งๆ วันนี้จะแนะนำให้รู้จักโปรแกรมที่ชื่อว่า Nimbus ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพาทุกท่านมารู้จักกับโปรแกรมตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่า Nimbus ครับ มันเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการจับหน้าจอคอมพิวเตอร์ก็ได้ เพื่อเราจะได้นำเอาหน้าจอนั้นนะครับ มาทำเป็น สื่อการสอน คู่มือ หรือแม้กระทั่งเอกสารอบรมต่างๆนะครับ ใช้งานง่ายมากและฟรีด้วยทำอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ ก่อนที่เราจะทำการรับชมนะครับอาจารย์อยากให้ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราเปิดตัวเว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับ แล้วก็ทำการเช็คก่อนว่าเราได้ทำการล็อกอิน Account ของเราเรียบร้อยแล้วหรือไม่นะครับ เมื่อทำการล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการพิมพ์ว่า Web Store จากนั้นนะครับก็จะปรากฏลิงก์นะครับ ลิงก์แรกที่ชื่อว่า Chrome Web Store นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลยครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ โปรแกรมก็จะปรากฏบนหน้าจอ นะครับ สังเกตว่า แถบสีฟ้าส่วนขยายถูกกดหรือไม่นะครับ ให้เราเช็คนิดนึงครับ ถ้าถูกกดเรียบร้อยแล้วนะครับ ในช่องของค้นหาในร้านนะครับ ให้เราพิมพ์ว่า Nimbus นะครับ เป็นชื่อแอปพลิเคชันนะครับ Enter ครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ จะปรากฏส่วนขยายของ Chrome นะครับ จะมีอยู่ 3 ตัวนะครับนะ จะมี Nimbus Screen Shot แล้วก็ Screen Video Recorder นะครับ แล้วก็มี Web Clipper นะครับ Web Clipper นะครับ แล้วก็มีซอฟต์แวร์อื่นนะครับ ให้เราเลือกตัว Nimbus Screenshot นะครับ จากนั้นนะครับก็จะเจอหน้าจอของตัวแอปพลิเคชันนี้นะครับ ตัวนี้ส่วนขยายนี้นะครับ อาจารย์ได้ทำการติดตั้งลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าท่านเพิ่งเข้ามาใหม่ มันจะมี ปุ่มสีฟ้าตรงนี้บอกว่า เพิ่มส่วนขยายอะไรต่างๆนะ เราก็แค่คลิกเพื่อทำการติดตั้งครับ ตรงนี้ของอาจารย์เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะปรากฏคำว่านำออกจาก Chrome นะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าเราได้ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราติดตั้งเรียบร้อยแล้ว Nimbus ใช้อย่างไรนะครับ สังเกตว่าที่ด้านบนขวานะครับ จะยังไม่มีโลโก้ของตัวโปรแกรม Nimbus เลยนะครับ ให้เราคลิกที่ตัวจิ๊กซอว์สีเทาตรงนี้นะครับ ที่เป็นคำว่าส่วนขยายนะครับ จากนั้นให้เลื่อนลงมาดูเรื่อยๆนะครับ เราจะเจอโลโก้แล้วก็ชื่อแอปพลิเคชันส่วนขยายที่ชื่อว่า Nimbus ครับ ให้เรากด ที่ตรึงนะครับ หรือว่าปักหมุดนั่นเองนะครับ จากนั้นเราจะสังเกตว่าจะมีส่วนขยายที่ชื่อว่า Nimbus ปรากฏขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตอนนี้พร้อมแล้วครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับมาที่ ตัว Google เว็บไซต์นิดหนึ่งนะครับ สมมุติว่า หน้าจอที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นหน้าจอที่เราอยากนำมาใช้ในการทำสื่อการสอน เอกสารประกอบการอบรมหรืออื่นๆนะครับ เมื่อเราต้องการจับหน้าจอตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกที่ ตัว extension ที่ชื่อว่า Nimbus ที่เป็นสัญลักษณ์ตัว N นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นจะปรากฏหน้าจอนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง วิธีการว่าเราจะจับหน้าจอด้วยขั้นตอนอะไรนะครับ อย่างเช่น ตัว visible part of page นะครับ ก็คือมันจะทำการ capture ส่วนที่มองเห็นนะครับ ตรงนี้นะครับ capture fragment นะครับ ก็จะเป็นส่วนของการเลือก ส่วนที่เราต้องการ capture นะครับ ตัว capture scrollable fragment ก็คือเป็นการ capture ในหน้าจอที่มีลักษณะยาวๆครับ อย่างเช่น ถ้าเว็บเบราว์เซอร์ที่เรากำลังเปิดตรงนี้นะครับ หน้าจอเว็บเพจเนี่ยมันมีความยาวมากเกินกว่าหน้าจอที่เรามองเห็นนะครับ แต่เราอยากได้ ทั้งหมดเลยนะครับ เราก็จะเลือก Capture แบบนี้นะครับ แล้วก็ลากลงมายาวๆเลยนะครับ Select Area ก็คือเป็นการเลือกแบบ เลือกพื้นที่ในการ Capture นะครับ ตัว Select and Scroll นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเอาทั้งหมดของหน้าจอนะครับที่ปรากฏอยู่ของเว็บไซต์นี้ แล้วเราก็สามารถ scroll ยาวๆลงมาได้เลยนะครับ Entire Page นะครับก็คือเอาหน้าจอทั้งหมดของเพจนี้เลยนะครับ แล้วก็หรือว่าเป็น Delay Screen ก็คือมีการนับเวลาถอยหลังแล้วก็เริ่มทำการ Capture ครับ เราจะเห็นได้ว่าตัวหน้าจอวิธีการของตัว Nimbus เนี่ยในการ Capture หน้าจอมีเยอะมากนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Record Video ด้วยนะครับ แต่วันนี้อาจารย์จะสอนเพียงแค่ในส่วนของการ Capture หน้าจอเอาไว้ทำคู่มืออะไรต่างๆนะครับ เราก็สามารถเลือก รูปแบบประเภทของการ จับหน้าจอที่เราต้องการได้เลยนะครับ ในที่นี้นะครับอาจารย์จะเลือกเป็นตัว visible part of page นะครับ แล้วแต่เราชอบนะครับนะ คลิกเข้าไป นะครับ จากนั้นครับตัว Nimbus เองจะเปิด หน้าจออีกตัวหนึ่งมาให้นะครับ เป็นหน้าจอในการ Capture นะครับ แล้วเขาก็จะทำการไป ทำการจับหน้าจอที่เราเลือกไว้เมื่อสักครู่นี้มาให้นะครับ เครื่องมือของ Nimbus มีหลายอย่างที่น่าสนใจมากนะครับ ขอเริ่มจากทางด้านซ้ายสุดเลยนะครับ Insert Image ครับ เราสามารถที่จะไปยัง local drive ของเรานะครับ หรือว่า PC ของเรานะครับ เราสามารถที่จะ import รูป น่ารักน่ารักหรือรูปการ์ตูนที่เรามีอยู่แล้ว เข้ามา ในภาพนี้ได้ด้วยนะครับ จะย่อขยายอะไรก็สามารถทำได้อย่างง่ายเลยนะครับ อันนี้เป็นการดึงเอารูปภาพเข้ามาในตัว Capture Page ที่เราดึงเข้ามานะครับ จากนั้นครับเราสามารถที่จะทำการย่อขยายได้นะครับ แบบนี้นะครับ หรือแบบนี้แบบนี้ก็แล้วแต่เรานะครับ อันนี้ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ของการซูมนะครับ อันนี้ก็เป็นการแบบขยายเต็มหน้าจอนะครับ เกิดว่าเราต้องการพื้นที่ทำงานนะครับ ก็สามารถขยายได้นะครับ ตรงนี้เป็นการ crop ครับ crop ก็คือเป็นการตัดเอาส่วนบางส่วนนะครับที่เราต้องการนะครับเป็นทำเป็นคู่มือนะครับ โอเคนะครับ สมมุติว่าอาจารย์ขออนุญาตที่จะไม่เอานะครับ ตัวนี้เป็น Special Effect นะครับ เป็นตัว ฟังก์ชันเพิ่มเติม ตรงนี้จะยังไม่สามารถทำงานได้นะครับ เพราะเราทำงานแบบเป็นแปลนแบบฟรีนะครับ เลยจะไม่สามารถใช้ พวกเครื่องมือที่เขา list มาให้ตรงนี้ได้นะครับ ถึงเป็นฟรีเนี่ยก็ถือว่าฟังก์ชันนี้เจ๋งมากเลยนะครับ มาลองดูอันต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นปากกาดินสอนะครับ เราสามารถที่จะ ขีดเขียนอะไรต่างๆได้เลยนะครับ หรือจะเป็นปากกาไฮไลท์แบบนี้ก็สามารถทำได้นะครับ อันนี้เป็นรูปร่างนะครับ เป็น shape ครับ บางทีเราต้องการบอกว่าพื้นที่ตรงนี้ เน้นย้ำนะครับ เป็นแบบ สี่เหลี่ยมแบบมุมโค้งนะครับ เยอะเลยนะครับ เป็นแบบวงกลมก็ทำได้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ สะดวกมากๆเลยนะครับ เราสามารถย่อขยายเคลื่อนย้ายได้หมดเลยนะครับ ต่อมาครับ ในรูปแบบหัวลูกศรเนี่ยก็มีให้เราเลือกเยอะเลยนะครับ เป็นหัวลูกศรแบบตรงๆนะครับ โดยการลากจาก ส่วนหางมาที่ปลายทางที่เป็นส่วนหัวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแบบ เส้นแบบยึกยักนะครับ บางทีนี่นะครับ แบบนี้ก็ทำได้เจ๋งเหมือนกันนะครับ หรือเส้นประแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็เป็นการเน้นย้ำนะว่าพื้นที่นี้ เราจะต้องตัดออกมาอะไรแบบนี้นะครับ เราก็เป็นการบอกให้ผู้ที่เข้าอ่านคู่มือเนี่ยเห็นว่าอ๋อพื้นที่นี้นะต้องตัดออกมานะครับ ก็ใช้เส้นประแบบนี้ได้นะครับ เยอะมากครับ นะครับ แล้วก็อย่างเช่น เครื่องมือต่อมาครับ เป็นเครื่องมือของเป็นกรอบข้อความนะครับ ที่มีลูกศรชี้ด้วย ตัวอย่างเช่นนะครับ อาจารย์สมมติอาจารย์ลองลากมาสมมติว่าเราชี้มาที่เด็กคนนี้นะครับ แล้วเราก็ปล่อยมือนะครับ มันก็จะมีกรอบข้อความแบบนี้นะครับ อย่างเช่นเราก็จะพิมพ์ว่า สวัสดีค่ะ หนูชื่อ มารีอะไรแบบนี้นะครับ สังเกตว่าบางครั้งนะครับการที่เราพิมพ์ข้อความไปนะครับดูเหมือนว่าตัวพวกสระอะไรต่างๆนะครับวรรณยุกต์อะไรต่างๆมันอาจจะดูเหมือนมันหายใช่ไหมครับไม่ต้องตกใจนะครับเราสามารถที่จะ มาที่ต้นบรรทัดแล้วก็ enter มาแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะว่ากรอบบางทีเนี่ยมันไปบดบัง พวกตัวอักขระต่างๆภาษาไทยไว้นะครับเราสามารถ enter ลงมาเราก็จะได้ ตัวอักษรข้อความภาษาไทยที่ค่อนข้างที่จะถูกต้องนะครับลักษณะแบบนี้นะครับ สวยงามเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีกรอบแบบว่าเป็นกรอบคำพูดเฉยๆนะครับก็สามารถทำได้นะครับนะลักษณะแบบนี้คุณครูก็สามารถพิมพ์ ข้อความที่ต้องการเสริมเข้าไปได้อย่างสวยๆเลยนะครับ เรื่องของ text ครับ text ตัวนี้ก็เบสิกสุดเลยนะครับอยากพิมพ์ข้อความอะไรนะครับก็เลือกที่ text นะครับไปพื้นที่ที่เราต้องการแล้วก็พิมพ์คำว่า สวัสดีครับทุกท่าน แบบนี้นะครับ สามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับเราพิมพ์เสร็จเราบอกว่าข้อความนี้อยากย้ายไปที่อื่นนะครับ เลื่อนมายังกรอบ พื้นที่ต่างๆแล้วก็ย้ายได้เลยนะครับลักษณะแบบนี้นะครับ มาดูเครื่องมือต่อไปตรงนี้ผมชอบมากเลยนะครับ เวลาเราทำคู่มือเนี่ยบางทีเราอยากบอกเขาว่า ต้องมาที่ ลำดับที่1ลำดับที่2ลำดับที่3ครับเราอยากทำเป็นวงกลมและมีตัวเลขอยู่ข้างในให้เราเลือกเครื่องมือตรงนี้นะครับแล้วเราก็ไปจุดที่เราต้องการเลยครับสมมุติว่าพื้นที่นี้นะครับ เลือกอันนี้ก่อนนะเราก็แค่กดนะครับตัวเลขก็จะมาหลังจากนั้นมาทำตรงนี้นะ2นะครับหลังจากนั้นมาที่เด็กผู้หญิงคนนี้ นะครับผมก็พิมพ์เป็นกดแค่กดลงไปครับ ปุ่มนั้นก็จะมาเลยนะครับชอบมากเลยนะครับ ต่อมา เครื่องมือนี้ก็จำเป็นนะครับในบางกรณีนะครับก็คือสมมุติว่าเราต้องการที่จะเบลอข้อความบางอย่างนะครับให้เห็น ให้อ่านไม่ได้นะครับอย่างเช่นอาจจะเป็นส่วนของ ข้อมูลสำคัญเช่นเป็น CD key เป็น serial number ของซอฟต์แวร์อะไรบางอย่างนะครับหรือเป็นหน้าของคนเนี่ยเราก็สามารถที่จะเบลอได้นะครับใช้ตัวหยดน้ำตรงนี้นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับเลือกเสร็จปุ๊บเราก็มาเลยครับลากคุมพื้นที่ที่เราต้องการเบลอลักษณะแบบนี้ครับแล้วก็ปล่อยมือเห็นไหมครับข้อความนี้ก็จะอ่านไม่ออกละ นะครับตรงนี้สามารถช่วยได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับเป็นข้อมูลที่ต้องการ ปกปิดนะครับ ตรงนี้ก็อันนี้ก็เจ๋งนะครับแต่พอดีว่า เดี๋ยวลองทำให้ดูนะครับตรงนี้เป็นการเบลอแบบ เบลอทั้งภาพ นะครับแล้วก็ปล่อยบางพื้นที่ที่เราต้องการให้ดูได้ลักษณะแบบนี้นี่เห็นไหมครับนะภาพทั้งหมดจะถูกเบลอแต่เราจะอนุญาตเฉพาะบางพื้นที่นะครับลักษณะแบบนี้นะครับ ขออนุญาตที่จะ undo ยกเลิกการทำงานนะครับ โอเคครับ ตรงนี้เป็นขนาดความหนาของเส้นนะครับนะเราอยากได้เส้นหนาบางอย่างไรเลือกได้นะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของการเลือกสี นะครับ สีของเส้นต่างๆนะครับ ก็เลือกได้นะครับ ตรงนี้เป็นเลือกของการเติมสีในกรอบอะไรต่างๆ ตอนนี้ ภายในกรอบสี่เหลี่ยม ภายในวงกลมไม่มีสีนะครับนะ มันเป็น transparent แต่ถ้าเราต้องการที่จะทำการเทสีเข้าไปในพื้นที่วงกลมก็มาเลือกนะครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับทำ Object ต่างๆ ให้มีสีหรือว่ามีเงานะครับ ตัวอย่างเช่น ผมเลือกว่าโอเค ขอติ๊กตรง Shadow มีขนาดประมาณ 10 พิกเซลนะครับ นั่นหมายความว่าเวลาที่เราอยากวาดวงกลมเนี่ย แต่ก่อนวงกลมมันไม่มีเงานะ เมื่อกี้ผมเลือกเสร็จแล้วนะครับ เลือกตรงนี้เสร็จแล้วนะ มาที่วงกลม แล้วลองมาวาดใหม่ อาจารย์เห็นอะไรไหมครับ เห็นไหมครับ มันมีวงกลมที่มีเงานะ เปลี่ยนใหม่เป็นสี่เหลี่ยมบ้าง มาลากปุ๊บก็จะมีเงา นะครับ ถ้าบอกว่าไม่อยากได้เงาแล้ว ก็เหมือนเดิมครับ มาที่ตัว Shadow แล้วก็เอา เครื่องหมายติ๊กถูกที่ตัว Shadow ออกไป เงาก็จะหายไปนะครับ ลักษณะแบบนี้ นะครับ ก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีการเป็นเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถที่จะ Capture หน้าจอ แล้วก็เอามาใช้งานนะครับ เป็นคู่มือเป็นเอกสารประกอบการสอน เป็นเอกสารประกอบการอบรมได้ทั้งสิ้น แล้วก็สะดวกง่ายๆ ง่ายมากเลยนะครับ เมื่อเราทำการแต่งรูปทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดปุ่ม Done ตรงนี้นะ เมื่อ Done เสร็จปั๊บ ตัว Nimbus ก็จะถามว่าเราจะเลือกในการส่งออกเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ จะเซฟเป็นรูปไหม มีแบบไหนบ้างครับอ๋อให้เราเซฟเป็น PDF นะครับ หรือจะทำการอัปโหลดไปเก็บไว้ใน Nimbus อันนี้อาจจะต้องมี ซื้อแปลนที่เสียเงินนะครับ แล้วก็ไปโยนใส่ใน Google Drive Dropbox Slash หรือ Print out ออกมานะครับ แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เรายังสามารถที่จะทำการส่งออกมาเป็นรูปภาพได้ด้วยนะครับ คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นเขาก็จะให้เราเซฟชื่อไฟล์ที่เราต้องการนำไปใช้งานหรือว่าส่งออกนะครับ ผมก็ตั้งเป็น Nimbus 03 ลักษณะแบบนี้นะครับ เขาจะทำการเซฟไฟล์ภาพให้เราเป็น .png นะครับ เซฟได้เลย เรียบร้อยครับ ไฟล์ Nimbus 03 ก็ถูกเซฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองคลิกเปิดดูนะครับ เราก็จะเห็นผลงานของเราแบบนี้นะครับ เป็นไฟล์รูปภาพสวยๆ แล้วก็มีการแต่งนู่นนี่นั่น ใส่ตัวเลขประกอบนะครับ ส่วนการนำไปใช้งานนั้นก็ง่ายมากนะครับ ก็คือเราก็สมมุติว่าเราใช้ Microsoft Word ใช่ไหมครับ เราก็เปิดตัวโปรแกรมให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมขอย่อตรงนี้ลงก่อนนะครับ ตรงนี้ Word มาแล้วนะครับ เราก็ลองเปิดดูปุ๊บนะครับ แล้วก็ง่ายมากครับก็คือ insert นะครับ picture นะครับแล้วก็เลือกที่เราเพิ่งดาวน์โหลดมานะครับ เราเก็บไว้ที่ไหนนะครับนะใน PC ของเราเราก็เลือก Nimbus 03 แล้วก็ insert เข้ามาเรียบร้อยครับ เราก็จะได้รูปภาพสวยๆ เอาไว้ประกอบสื่อการสอนของเรานะครับนะครับ ก็ผมแนะนำเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อให้คุณครูจะได้เห็นภาพว่าเวลาเราอยากทำสื่อการสอนง่ายๆ โดยการจับหน้าจอคอมพิวเตอร์ แล้วก็มีลูกศรนู่นนี่นั่นมาใส่เข้าทำกันอย่างไรนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ด้วยนะครับ วันหน้าผมจะมีความรู้ดีๆ มาฝากคุณครูอีกเช่นเคย แล้วพบกันใหม่ใน Video Clips ถัดไป ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ